สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hidden Moon Reader Channel นะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็อยากจะมา สาธิตนะคะ การ เปิดไพ่แล้วกันนะ เพราะว่าเจนอะเพิ่งเอาไปใช้กับการอ่านไพ่ลงช่องอื่นของเจนมา แล้วเจนมีความรู้สึกว่ามันเป็นสเปรดที่ ดูน้อยอะแต่แบบว่ามันตอบโจทย์อะไรได้มากนะคะ แล้วก็บวกกับว่ามีคนนะคะทักมาสอบถามเจนนะคะ เกี่ยวกับ พวกการเรียนนะ หรือว่าแบบว่าการเป็นนักอ่านไพ่แบบสายฮีลเหมือนแบบว่าจะเปิดไพ่เพื่อแบบให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ย มันมี spread ที่เหมาะสมไหม เจนต้องบอกก่อนว่าคำว่า spread ที่เหมาะสมคืออะไร เจนไม่เข้าใจนะคะ ต้องบอกเลยเพราะว่าเจนไม่มีเจนอะจะบอกว่าเจนเป็นคนที่มี spread ตายตัวไหม ไม่มีเลยแล้วแต่อารมณ์ไหนอยากเปิดอะไรนะคะ แต่ว่าเจนจะมาแนะนำเทคนิคแล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนแบบอ่านแบบจะอ่านไพ่ฮีลใจแบบมันมีการวางไพ่พิเศษไหมแบบห้าใบหกใบเจ็ดใบสิบใบนะคะ เจนก็จะบอกว่าในการที่แบบอยากจะให้คำแนะนำชี้ทางสว่างกับใครสักคนนะคะ มันรูปแบบของการวางไพ่มันไม่ตายตัว มันอยู่ที่ว่าคำถามนะคะ มันเป็นอะไรแล้วคำตอบเราต้องการให้อะไรหรอคะ เพราะฉะนั้นเจนนะไม่สำคัญหรอกว่าไอ้ตำแหน่งที่ผ่านมาจะเป็นยังไง แต่สำหรับเจนต้องมีสองอันนี้นะคะ คือตำแหน่งนึงเป็นคำแนะนำ อีกตำแหน่งนึงเป็นแนวโน้มหลังจากที่เขาทำตามคำแนะนำ มีแค่นี้ค่ะ แค่สองตำแหน่งหลังเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นอะไรก็ได้อดีตปัจจุบันนะคะ คำแนะนำแล้วก็อนาคตหลังจากที่คำแนะนำหรือว่าปัญหาคืออะไรนะคะ แล้วปัญหาเนี้ยต้องฮีลยังไง คำแนะนำ แล้วก็ แนวโน้มหลังคำแนะนำนะคะ วันนี้เจนก็จะมาสาธิตนะคะ การอ่านไพ่แบบ ฮิวอกฮิวใจแล้วกันนะคะ ว่าเขาทำกันยังไงอ่ะก่อนอื่นนะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าอ่านไพ่เพื่อให้คำแนะนำเพื่ออะไรอ่ะ เพื่อเป็นการเจนจะบอกว่าเจนอ่ะเป็นคนที่จะพูดยังไงเผื่อแบบ คนไม่เห็นภาพอ่ะ เพราะว่าเจนอ่ะเวลาเจนแบบสอนไพ่หรือแบบเจนอธิบายเกี่ยวกับการใช้ไพ่อ่ะ เจนมักจะมองในมุมมองของตัวเอง คือเจนมองว่าคำตอบอ่ะอนาคตอ่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะทำให้มันตายตัว หรือว่าสมมติถ้าบอกว่าอนาคตมาแล้วเกิดมันเป็นไพ่ที่แบบ ดูดูแล้วแบบไม่ค่อยมีกำลังใจนะเจนสำหรับเจนจะไม่มีคำว่าไพ่ดีไม่ดีนะแต่คือเปิดมาแล้วมันเป็นไพ่ที่แบบลูกดวงแบบบางคนรู้ความหมายไพ่อะแล้วมีความรู้สึกว่ามันเฟลอะ เขาจะรู้สึกยังไงเออแล้วก็เจนอะเคยนะคะดีเบตกับ ใครไม่รู้ นะจำไม่ได้ไม่อยากใส่ใจนะคือ เป็นคนที่โตกว่าเจนนั่นแหละเขาบอกว่าถ้าอนาคตมันออกมาเป็นแบบนี้ ก็คือต้องอ่านไปตามนั้นไม่มีวิธีทางแก้เจนเลยแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง แล้วถ้าอนาคตไม่มีทางแก้ถ้าคือบอกว่าเขาจะไม่ดีเขาต้องไม่ดีเลยเหรอเจนก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ได้มันไม่ใช่แนวทางของฉันมันอาจจะเป็นแนวทางของคนอื่นแต่เราจะทำแบบนี้ไม่ได้เจนก็เลยเพิ่มอีกใบนึงเจนก็เลยแบบเจนเวลาเจนสอนนักเรียนนะแม้กระทั่งเรียนมองนะเจนก็จะพูดแบบนี้เหมือนกันกับคิปเปอร์นะแบบทุกไพ่เลยที่เจนสอนบอกว่า ไอ้คำว่าอนาคตอะเจนขอเปลี่ยนได้ไหมขอซื้อได้ไหมคำว่าอนาคตอะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มและคำแนะนำได้ไหมอย่างเช่นแนวโน้มในอนาคตมันอาจจะเป็นยังไงแล้วจะมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะเพื่อแบบว่าขยายอนาคตเพราะฉะนั้นหมายความว่าอนาคตนี้มันยังไม่เกิดนะคะมันอาจจะเกิดสิ่งนี้ก็ได้แต่ว่าพอมีคำแนะนำปุ๊บถ้าคุณทำแบบนี้คุณก็สามารถทำอนาคตให้ดีขึ้นได้อ่ะเพราะฉะนั้นเจนจะไม่ค่อยให้ความหมายกับคำว่าอนาคตจะให้เป็นคำว่าแนวโน้ม นะหรือบางทีเจนอาจจะวางคำแนะนำไว้ก่อนแนวโน้มนะคะเพราะเจนเชื่อว่าสิ่งที่ทุกลูกดวงทุกคนต้องการนะจากประสบการณ์จากของตัวเองนะคือลูกดวงทุกคนต้องการอะไรรู้ไหมก็แค่ต้องการรู้ว่าเออจะมีใครแนะนำอะไรเราไหมแค่นั้นนะคือเขาไม่ได้หมายเขาไม่ได้อยากรู้หรอกว่าอนาคตมันจะต้องเปลี่ยนไปเป๊ะๆๆๆตามนั้นนะคะเพราะฉะนั้นการที่ทายอนาคตแม่น แม่นแบบเหมือนจับวางมันก็เป็นประโยชน์กับคุณเป็น benefit กับคุณนะคะแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ทุกอย่างนะสำหรับเจนเจนก็เลยชอบเพิ่มอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือทางแก้นะคะหรือวิธีแก้อ่ะแต่ว่าถ้าใครมาเรียนเรียนมองกับเจนนะเจนจะบอกเลยว่าแก้ยังไงนะคะตรงไหนถ้าแบบอยากแก้อยากใช้ไพ่แบบเรียนมองคิวอกคิวใจคนอื่นอ่ะต้องทำยังไงอ่ะซึ่งในหลักการทุกอย่างอ่ะไพ่ทุกอย่างมันเหมือนกันแหละมันอยู่ที่ว่าคุณจะ mark ตำแหน่งยังไงนะคะแต่ว่าอย่างเรนามองเขาจะมีวิธีการ mark ตำแหน่งที่มันเป็นระบบเฉพาะของเขานะคะอ่าการอ่านไพ่ทาโร่กับ oracle นะคะอาจจะไม่เหมาะนะคะ โครงสร้างการอ่านไพ่มันอาจจะไม่เหมาะที่จะมาใช้ร่วมกันนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเจนก็จะขอใช้กับไพ่สำรับนี้แล้วกันนะคะที่เหตุผลนะคะที่ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ The Light Seer Tarot คือหนึ่งชอบสองนะคะก็คือมีเปิดคลาสพิเศษค่ะมีนักเรียนนะคะอยากเรียนเกี่ยวกับเรื่องพลังงานจักระนะคะผ่านการอ่านไพ่เขาก็เลยเลือกไพ่สำรับนี้นะคะเพราะว่าอยากเข้าใจแต่ละจักระนะคะแล้วก็เอามาลิงก์กับไพ่ชุดนี้ก็เลยสร้างเป็นคอร์ส private นะเป็นคอร์สแบบว่า อ่านไพ่เชิง healing นะคะเป็นแบบจักระทาโร่ healing อะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นคอร์สพิเศษนะคะต้องแบบว่าเป็นคนต่อคนอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเจนก็จะมาแนะนำ spread หนึ่งแล้วกันก็ไม่รู้จะเรียก spread อะไรแต่จริงๆ spread อันเนี้ยเขามีข้อมูลนะอยู่ในไพ่กวนอิน Oracle นะคะอืมเขาเป็น เขาเรียกว่า spread the Lotus Blossom นะคะแต่ว่าคือจริงๆปกติเจนก็อ่านไพ่ตาม spread แบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าแค่การเรียงไพ่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะเขาก็จะบอกว่าบางทีอ่ะ ลูกดวงหรือตัวเราเองอ่ะแค่อยากจะรู้ว่าเออไอปัญหาเนี้ยหรือคำถามสิ่งที่มันเป็นแรงต้านอยู่ในใจและข้อสงสัยเนี้ย มันจะมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมเผื่อแบบเบื้องบนอยากจะสื่อสารหรือว่าแบบว่าโลกภายในอะไรสักอย่างอยากจะนำทางอ่ะแล้วก็เหมือนแบบอยากจะให้ทางออกเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะแบบเตือนใจว่าแบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรานะมันเกิดขึ้นมาเพื่ออะไรเป็นบทเรียนนะแล้วก็จะรับมือกับปัญหานั้นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นในการอ่านไพ่ฮิวใจบางทีอ่ะมันเกี่ยวกับการแก้เขาเรียกว่าอะไรแก้ปมปัญหาของเจ้าชะตานะคะเพราะฉะนั้นคุณไม่สามารถบอกได้ว่าการงานเขาจะดีถ้าเขาไม่เปลี่ยน mindset ตัวเองเพราะว่าถึงคุณบอกว่าวูคุณจะได้เปลี่ยนงานยังไงก็ได้ทำงานที่ใหม่แต่ถ้า mindset บางอย่างหรือชุดความคิดบางอย่างไม่เปลี่ยน เป็นยังไงอะ ทุกอย่างก็ต้องวนลูปนะเป็นพลังงานเดิมเป็นตัวตนเดิมเขาก็ต้องไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นในการอ่านไพ่ทุกครั้งที่เจนดูดวงให้ลูกดวงอะคือเจนจะดูแบบดูยันนิสัยเขาเลยนะดูยันพลังงานภายในของเขาแล้วแน่นอนค่ะการวางไพ่แบบนี้นะหนึ่งทำให้เรารู้ว่าเขาเครียดด้วยเรื่องอะไรมานะคะเขามีอารมณ์ในเชิงไหนนะซึ่งในการมีแบบ spread อันเนี้ยจะบอกเลยใช้ไพ่แค่สี่ใบแล้วเวลาเอาไปทำคลิปสั้นนะคะหรือว่าแบบไม่ใช่คลิปสั้นนี่คลิปแบบอ่านไพ่ random หรือ pick a card อะคือเป็นเป็นความแบบเป็นความน้อยที่มากอะคือแบบคุณสามมีไพ่แค่สี่ใบอะคุณสามารถเล่าเรื่องได้เป็นฉากๆนะคะสามารถพูดได้สามารถแบบ รู้อะไรหลายๆอย่างผ่านไพ่สี่ใบนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าแนวทางนะคะตำแหน่งในการวางไพ่มันเปลี่ยนไปนะคุณก็ลองดูก็ได้นะวันนี้เจนก็จะใช้ Light Seer Tarot แล้วกันไม่อยากใช้ไพ่ที่มันแปลกมากเพราะว่าหนึ่งมันยังมีความเป็นความหมายทาโร่ถ้าแบบใครที่ยังมองโครงสร้างนะคะหรือว่าอ่านพลังงานจักระอะไรไม่ออกอะค่ะ ก็ยังสามารถแบบดูความหมายแบบตามต้นฉบับของเขาได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็มาดูใบแรกนะคะเราก็จะเปิดทั้งหมดสี่ใบเจนขออนุญาตคว่ำไพ่ไปก่อนนะคะหนึ่งในการเรียนไพ่ที่ดีนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยถนัดคุณคว่ำไพ่ไว้ก่อนเจนจะสอนนักเรียนทุกคนนะคะว่าให้คว่ำเพราะว่าเลยว่าการที่คุณหงายหงายไพ่ออกมาแล้วเจอหน้าไพ่พร้อมกันอะสมองคุณนะคะจะเกิดการติดล็อกทันทีมันจะแบบ ประมวลผลไม่ถูกนะคะแล้วก็ไอจินตนาการหรือแบบคำทำนายที่มันควรจะเกิดอะค่ะมันเหมือนมันเหมือนแบบโดนขัดไว้นะ อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะไพ่ใบแรกนะคะเขาเรียกว่า heart of the issue นะคะเพราะฉะนั้นหมายความว่ามันไม่ได้เป็นแค่ความคิดนะแต่ว่ามัน เป็นเกี่ยวกับว่าในหัวใจของเขาที่แท้จริงอะลึกกว่าระดับความคิดนะเขารู้สึกยังไงอะ เขาเนี่ยในระดับความคิดของเขาเขารู้สึกยังไงคือเขารู้สึกว่าเขานะคะ imbalance นะคะ balance ตัวเองไม่ได้นะคะหรือว่าต้องการที่จะ balance ตัวเองนะคะสำหรับเจนนะภาษาไพ่ของเจนนะในหลักสูตรของเจนสีส้มนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงการปฏิวัตินะคะมีความรู้สึกว่าเขาอยากปฏิรูปในหัวใจของเขานะคะอยากปฏิรูปตัวเองอยาก balance อะไรบางอย่างอยากให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะแต่ว่าณตอนนี้มันยังทำไม่ได้เพราะว่าพลังงานบางอย่างมันยังไม่ถูกปลดล็อกนั่นเองตำแหน่งแรกนะคะเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจเลยนะไม่มองเรื่องสมองเลยนะแบบบางคนนะสมองในเรื่องงานอาจจะคิดอีกอย่างนึงเออฉันก็เป็นคนที่แบบไม่ได้มีอีโก้อะไรคือเรื่องงานหนูว่าหนูก็ดีอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเปิดมามันไม่ใช่เพราะว่าไพ่ใบนี้มันตามเบื้องลึกในจิตใจตามจิตใต้สำนึกเขานะคะเพราะฉะนั้นไพ่ไม่โกหก อ่ะอย่างที่สองนะคะไพ่ตำแหน่งที่สองเขาก็จะเรียกว่าอันเนี้ยมันแปลว่าไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นหรืออันเนี้ย อืม เขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันจะเยียวยาได้ยังไงนะคะหรือว่าอะไรอ่ะมันจะเป็นสิ่งที่ปลดล็อกได้เออเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือเป็นไพ่ที่จะทำให้เขาเติบโตขึ้นนะเหมือนเป็นบทเรียนให้กับเขาว่าเขาจะได้บทเรียนอะไรเขาจะโตเขาจะโตขึ้นได้ยังไงนะคะเขาจะฮีลตัวเองได้ยังไง ไพ่ใบที่สองนะคะ Three of Cups นะคะ สีม่วงแน่นอนค่ะ ต้องตื่นรู้นะคะ คือเหมือนเขาอะรู้แล้วว่าเขาควรจะต้องไปทางไหน ดาวนำทางก็บอกแล้วว่ามันต้องนำยังไงนะคะ ก็แค่ยังไม่ตื่นรู้อ่ะ ยังรู้สึกไม่ตื่นรู้นะคะ อันนี้ก็มีสัญลักษณ์ เป็นสัญลักษณ์เดียวกับหน้าจอโทรศัพท์ของเจนนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเหมือนแบบเป็นพลังงานที่แบบมันต้องโฟลว์อะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ เขาจะเติบโตได้ยังไง เขาต้องเข้าใจตัวเอง เขาต้องยอมรับอะไรบางอย่างในตัวเอง แล้วก็ต้องยอมเชื่อมต่อกับมิติที่สูงขึ้นในสิ่งที่สูงกว่า ถ้าเป็นในเรื่องของจักระนะคะ ไพ่ใบนี้คือคราวจักระสำหรับเจน อย่างที่บอกแล้วว่าจักระนะคะ สามารถมาอ่านกับไพ่ทาโร่ได้นะเนี่ย อืม เราเจนก็ชอบมากเลยนะคะ การแบบเอาพวกหลักของพลังงานนะคะ มาอ่านกับไพ่สำหรับนี้ อ่า แต่ถ้า ถ้าใครไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับพลังงานเชิงลึกอะไรเงี้ย คุณจะมองเป็นความหมายของไพ่ทาโร่ก็ได้นะคะ แต่อยากจะบอกว่าสาม อ่า ไลเซียสำหรับเนี่ย คือความหมายเขาค่อนข้าง ค่อนข้างอิสระนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้ตรงตามต้นฉบับตามตำราเป๊ะๆนะคะ ก็ไม่ต้องไปเครียดกับมันมากนะคะ การอ่านไพ่นะคะ หนึ่งนะคะ ไม่ต้องเป๊ะตามตำรา ไม่ต้องไปแบก ไม่ต้องแบบอ่านไพ่เหมือนเราจะไปตัดสินชีวิตใคร โดยเฉพาะการเป็นหมอดูสายฮิวนะคะ การอ่านไพ่ไม่ใช่แบกชีวิตตัดสินชีวิตใคร แค่ให้ทางเลือกกับเขา เพราะฉะนั้น spread เนี้ยมันก็จะเป็น spread ที่ค่อนข้างให้ทางเลือกกับคนอื่นได้ดีนะคะ มันจะไม่ตัดสินเขาอะ จะไม่บอกว่าชีวิตเขาจะเป็นเป็นยังไง ก็แค่บอกว่า ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นในใจเขาคิดยังไง จิตใต้สำนึกเขามันเป็นอะไร อะไรถูกพันธนาการไว้ แล้วอันเนี้ยจะปลดปล่อยมันได้ยังไง จะเติบโตมันได้ยังไงอะ เออ ก็แค่เหมือนแบบคุณอยากให้เขาแบบ เหมือนอยากเป็นสเปรย์ที่แบบทำให้ลูกดวงเห็นการเติบโตของตัวเอง อันนี้นะคะ แน่นอนค่ะ เป็นคำแนะนำ จะเป็นคำแนะนำจากไพ่ก็ได้ หรือเป็นคำแนะนำจากเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขา คุณคำแนะนำจากครูบาอะไรก็ได้นะคะ เห็นปะคำแนะนำ พอมันเป็นคำแนะนำนะคะ นี่ถือว่าเป็นเคสตัวอย่างที่ดีมากเลยนะ ขึ้นมาเป็นแบบดาบ คำอ่านคำแนะนำนักเรียนเจนตายมาหลายคนนะคะ กับคำว่าคำแนะนำนะ เพราะว่าบางคนอย่างที่บอกแล้วมันจะมี mindset แบบนี้ค่ะ คือพอเห็นไพ่ลบปุ๊บ ไปลบเลยนะคะ แต่คุณอย่าลืมพอมันเป็นคำแนะนำ คุณต้องอ่านเป็นคำแนะนำ วิธีอ่านไพ่คำแนะนำหรือเส้นทางนะคะ ลบอ่ะ คุณต้องปรับให้มันขึ้นมาบวก ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เขาไม่ลบเหมือนใบนี้ เพราะฉะนั้นคุณมาดูนะคะ ว่าเขายังไงเขาส่องกระจกนะคะ แล้วยังไง สัญลักษณ์ของนกนะคะ โดยเฉพาะนกอีกานะก็อีกาเขาจะมีสัญลักษณ์เฉพาะของเขานะคะ อันนี้ขอไม่ลงลึกมาก แต่ว่าเรื่องของนกมันคืออิสรภาพนะคะ เขายังไงอะ เขาไม่ยอมปลดปล่อยตัวเองออกจากอิสรภาพนะ มันจะ balance ได้ไง ชีวิตมันจะ balance มันไม่เปลี่ยนแปลงได้ยังไง ในเมื่อเขายังไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ยังไม่เข้าใจตัวเองเลยสีฟ้านะคะ เป็นสีที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับจักระคอนะคะ ยังไม่ชัดเจนกับตัวเอง ยังไม่มีความมั่นใจ ไม่กล้าพูดความจริง ไม่กล้าเปลี่ยนตัวเอง ไม่กล้าแบบสร้างความจริงให้กับตัวเอง แล้วมันจะไปได้ยังไงอะ อ่ะอันนี้นะคะก็ต้องอ่านเป็นคำแนะนำเพราะฉะนั้นคำแนะนำอ่ะคุณพอคุณเห็นคำแนะนำเนี้ยคุณรู้สึกแล้วว่าเขาติดบ่วงตรงเนี้ยคุณก็จะทำยังไงก็ได้ให้เขาออกมาจากตรงนี้แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นนะคะคำแนะนำเวลาเจอไพ่ที่แบบมันดูหม่นหม่นอ่ะก็แค่ไม่ให้เขาหม่นไปตามรูปนี้นั่นเองนะคำแนะนำเราแนะนำเพื่ออะไรเพื่อให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นคุณอ่านยังไงก็ได้ให้ตำแหน่งคำแนะนำอ่ะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะและอันนี้นะคะคืออนาคตจะเรียกว่าแนวโน้มก็ได้ถ้าคุณยอมทำตามไพ่ใบนี้ทำตามคำแนะนำนะคะอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณเห็นไหม จะบอกว่าไม่แปลกใจนะคะที่ไพ่ใบเนี้ยมันจะค่อนข้าง contrast นะคะหรือบางทีสองใบนี้อาจจะแย่แล้วสองใบนี้มันดีนะคะอย่างที่บอกว่าพลังงานของคนเราให้คำแนะนำเราฮิวเพื่ออะไรเพื่อให้เขายกระดับตัวเองขึ้นไปเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้นะคะคือทางออกที่ดีถ้าเขายอมที่จะปลดล็อกพันธนาการตัวเองนะในเรื่องความมั่นคงเห็นป่ะมันเป็นเหรียญเป็นเรื่องของธาตุดินเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะพอการที่มันมีธาตุดินนะคะแล้วมันมีเรื่องจักระของโลกมนุษย์แล้วการจักระแห่งการกระทำนะคะจะไม่บอกว่าจักระอะไรนะเดี๋ยวมันจะยาวแล้วมันจะผิดจุดประสงค์ในการอ่านไพ่นะคะในการแบบทำคลิปนี้พอคุณเห็นป่าว่าอันเนี้ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องดินนะคะดินธาตุดินคืออะไรความมั่นคงในชีวิตค่ะการยึดติดนะคะอาจจะไม่ได้แปลว่าสินทรัพย์หรือทุนทรัพย์แต่ว่าไอ้ความมั่นคงตรงนี้มันเป็นเรื่องความเสถียรภาพภายในใจ พอมันมาตรงกับจักระมันอาจจะตรงกับรูทจักระก็ได้หรือว่าซัคครัลจักระก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณรู้เรื่องจักระนะไพ่สำหรับนี้จะอ่านสนุกมากนะคะอ่าพอเนี่ยเห็นป่ะพอแบบมันมานะทุกอย่างมารวมกันแสดงว่าอะไรทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นไงมีความสมบูรณ์มากขึ้นเพราะว่าคุณยอมจะละทิ้งบางอย่างนะคะละทิ้งตัวตนละทิ้งในสิ่งที่มันไม่ใช่ของคุณนะคะแล้วก็พยายามเชื่อโลกภายในให้มากกว่าโลกภายนอกเห็นป่ะ อ่าพอมันแบบมาเป็นสี่ใบอย่างเงี้ยเห็นป่ะแค่สี่ใบอ่ะคุณสามารถปลดล็อกเขาได้นะคะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะใครเอาไปปรับใช้ก็ได้นะไม่ว่าตำแหน่งสองใบเนี้ยจะเป็นอะไรก็ตามนะก็แค่มีคำแนะนำแล้วก็เป็นแนวโน้มนะคะหลังจากที่เขาทำตามใบนี้เหมือนว่าถ้าคุณทำใบนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณมันเป็นปลายเปิดคุณไม่ได้ตัดสินเขา มันจะวิธีเทคนิคนี้นะจะ work กับคนที่แบบ โดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยได้อยู่แล้วแน่นอนค่ะเพราะว่าคุณจะงดแรงต้านนะคะการเรียนไพ่ที่ไม่ประสบความสำเร็จคือว่าสร้างแรงต้านสร้างความสงสัยสร้างความกังขาให้กับตัวเองว่ากลัวทายอนาคตเขาไม่แม่น คุณก็เปลี่ยนเป็นคำแนะนำสิ เออเปลี่ยนเป็นคำแนะนำให้ปลายเปิดกับเขาร้อยทั้งร้อยเจนจะบอกเลยนะจากประสบการณ์ของเจนะคือคุณบอกให้เขาทำบอกว่าอนาคตเขาจะเป็นแบบนี้เขาต้องทำแบบนี้ร้อยทั้งร้อยเขาไม่ฟังคุณหรอก คือฟังแค่ตอนนั้นแล้วเดี๋ยวก็ลืมแต่ถ้าสมมติคุณให้คำแนะนำที่แบบแล้วยิ่งแบบด้วยจิตวิทยาการพูดของคุณที่แบบทำให้เขาไปต่อยอดอ่ะเหมือนแบบทำให้เขาระลึกคิดเองได้อย่างเงี้ย มันจะเป็นประโยชน์มากเลย เหมือนแบบว่าคุณก็บอกไปแล้ว แนะนำแล้วว่าสิ่งไหนที่เขาควรจะต้องทำ สิ่งไหนที่เขาไม่ควรจะทำนะคะ ที่เหลือก็คืออยู่กับเขาเองหนึ่งนะคะ คุณจะลดการแบกรับภาระของเขามากนะคะ บางคนชอบบอกว่าดูดวงแล้วแบบไม่กล้าดูดวง คือกลัวไปทำนายเขาแล้วแบบเหมือนมันบาป มันแบบบางคนก็จะให้ mindset แบบบาปกรรมดวงเขาจะช้ำอะไรเงี้ย เจนว่าถ้าเปลี่ยนเป็นคำแนะนำนะคะ เออ หรือว่าเป็นการแบบว่าแบบเหมือนเล่าอะไรบางอย่างเพื่อให้เขาแบบมีแรงกำลัง มีแรงกำลังใจ มีความฮึกเหิมนะคะ ให้เขารู้ในใจตัวเองอะ เชื่อป่ะบางคนอะ คือไม่รู้ใจตัวเองนะคะ ใครพูดอะไรก็ไม่เชื่อ แต่เชื่อหมอดู <laughs> เพราะว่าอะไรหมอดูสามารถแบบเห็นพลังงานของเขา เห็นความเป็นไปของเขาผ่านไพ่นะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นหมอดูที่แบบเป็นแบบนี้ให้เขาเป็นแสงสว่างให้กับเขานะคะ ก็ลองเอาสเปรย์นี้ไปปรับใช้ได้นะ อันนี้ก็คือ หัวใจหลักของปัญหานะคะ ความคิดหรืออะไรมันปั้นแต่งได้ สมองมันหลอกได้นะคะ แต่หัวใจจิตใต้สำนึกมันหลอกไม่ได้ สองนะคะ อันเนี้ยก็แค่ดูวิธีการเยียวยาหรือวิธีการเดินไปต่อของเขาว่าเขาอะจะทำยังไงกับปัญหานี้นะ หรือถ้าคุณไม่เข้าใจในเรื่องการทำปัญหาหรือการแนะนำอะไรเงี้ย ให้เข้าใจว่าอันเนี้ยเป็นเกี่ยวกับปัญ ไออันเนี้ยจะสร้างบทเรียนให้กับเขา เขาจะโตจะข้ามผ่านมันไปได้ยังไงอันนี้คือคำแนะนำนะคะ คำแนะนำไม่ว่ามันจะเป็นไพ่ลบหรือไพ่อะไรนะคะ อ่านให้มันเป็นบวก อ่านให้เป็นคำแนะนำนะคะ บางคนคือเจอคำแนะนำเห็นไพ่เก้าดาบก็คือตายไปเลยนะคะ ไม่นะคะ คำแนะนำเก้าดาบมันคืออะไร มันคือเขาเรียกว่าอะไรอะ ความคิดนะคะ ความขัดแย้ง ความพลิกผันทางด้านอารมณ์ที่แบบยังไงอะ ทางด้านความคิดการสื่อสารอุปสรรคที่แบบมันมันสุดแล้ว มันมันขึ้นสูงแล้ว แต่มันยังไม่สุดนะคะ แต่ก็สูงพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับอะไร เป็นอีโก้ของเขาหรือเปล่า เป็นอะไรที่เขาแบกไว้หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ เป็นจิตปรุงแต่งของเขาไหมนะคะ คุณก็เนี่ยเห็นปะ สมมติพอคุณแบบเกิดกระบวนการคิดตามไปแล้ว คุณก็แค่บอกว่าถ้าคนที่มีจิตปรุงแต่งคนที่คิดเยอะ คุณที่ชอบเก็บทุกอย่างเอามาเป็นของตัวเองอะ คุณจะแนะนำเขายังไงนั่นแหละก็คืออ่านให้มันเป็นบวก อ่านให้มันเป็นเชิงแบบว่า how to นะคะ how to solve อ่ะ แก้ยังไงนะคะ หาทางออกยังไง อ่ะ แล้วอันนี้ก็ให้มันเป็นอนาคตว่าถ้าสมมุติว่าคุณทำตามนี้และคุณยอมก้าวออกมา หรือว่าทำตามคำแนะนำของไอ้ที่ไพ่ใบเนี้ยบอกอะ น้อมรับพลังงานของเขาอะ อ่ะ พูดง่ายๆนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ เพราะฉะนั้นสเปรดนี้นะคะ ใครแบบว่า อยากฝึกอ่านไพ่ อยากทำแบบคลิป random pick a card นะคะ เอาไปใช้ได้ แบบเป็นพายนะคะ อย่างเช่นกองที่หนึ่ง พาย one pile two pile three ใช่ไหม ก็จะเป็นกองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม แล้วเอาแบบนี้ไปอ่านนะคะ มันก็เห็นปะ อย่างที่บอกว่ามันมีสี่ใบก็จริงนะคะ แต่ว่ามันทำให้ทุกอย่างอะดูราบรื่นไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเอาสเปรดนี้นะคะ ไปปรับใช้กับตัวเองนะ เจนก็ยินดีเลยนะคะ หรือว่าใครแบบว่าอยากศึกษาเรื่องจักระนะคะ เจนก็เป็นโค้ชทางด้านนี้อยู่นะคะ คือเจนอะเรียน คือเจนอะไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องจักระมาเลยนะ ตอนนี้ก็คือแบบไปเรียนเรื่องจักระนะคะ เรียนเรื่องแบบพวกคริสตัลนะคะ เรียนเกี่ยวกับการบำบัดนะคะ แล้วก็เพิ่งเรียนจบ Human Design นะคะ ตอนนี้กำลังจะข้ามไป Sound Healing นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าการเรียนรู้นะคะ ไม่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นนะคะ ใครอยากจะเรียนรู้อะไรนะคะ เรียนได้เลยนะ ปีนี้เจนว่าธีมของปี สองพันยี่สิบหก คืออะไรรู้ว่าคือการขยับขยายนะคะ ขยับขยาย ขยายตัวเอง ขยายความรู้ ขยาย เป้าหมายนะคะ เจนมองว่าคนที่มีความรู้นะคะ มีทักษะดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะ เจนมีความรู้สึกว่าปีนี้ทักษะ skill ทั้งหลายนะคะ หรือแบบสิ่งที่เราชอบอ่ะ มันจะนำพาให้เราอ่ะสามารถแบบ ใช้ชีวิตในปี สองพันยี่สิบหก ได้อย่างมีความสุขนะ อีกอย่างหนึ่งที่เจนจะบอกนะ เป็นแบบเป็นวลีที่เจนเพิ่งได้ดูมาเมื่อสองวันที่แล้ว เรารู้สึกว่ามันใช่อะ คือเขาบอกว่าความสุขอะมันเกิดขึ้นโดยที่แบบคุณไม่ต้องพยายาม คุณแค่ลดแรงต้านอะ เหมือนแบบคุณแค่ไม่ต่อต้านเขาอะ เพราะฉะนั้นนะคะ หากใครมาดูคลิปเนี้ย หรือมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจในเส้นทางบางอย่างของตัวเอง หรือแบบสร้างเงื่อนไขอะไรให้กับตัวเองเยอะแยะในเกี่ยวกับเส้นทางชีวิตตัวเองนะ อย่าบอกว่าไม่ต้องพยายามไปสร้างนะ ลดแรงต้าน ลดความสงสัยว่าถ้าทำแบบนี้มันจะได้จริงหรอ ดูดวงแบบนี้มันจะได้ เรียนอันนี้แล้วมันจะใช้ได้ไหม ไม่ต้องไปสน ไม่ต้องสงสัยนะคะ เจมองว่าคนมีความรู้ มีทักษะนะคะ มีความเข้าใจในชีวิต รู้ว่าตัวเองชอบอะไร ไม่ชอบอะไร คนที่ค้นหาตัวเองได้เร็ว ถือว่าเป็นคนที่จะประสบความสำเร็จนะ คือเจนอะแบบ ได้เจอคนได้ไกลคนมาเยอะ จะมีความรู้สึกว่าคำนี้ไม่เกินจริงนะ ก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ สำหรับคลิปนี้เจนก็ต้องขอลาไปก่อนนะ ใครที่เนี่ยอยากเป็นหมอดูสายฮิลนะคะ หรือแบบว่าอยากสร้างสเปรดอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองอะทำไปเถอะนะคะ เพราะฉะนั้นเจนจะบอกว่าไอการวางไพ่อะมันไม่ตายตัวหรอก บางคนบอกว่าถ้าแบบหนูอยากอ่านห้าใบได้ไหมหนูก็อ่านห้าใบ หนูก็แค่ไปกำหนดตำแหน่งตัวเองอะไรมา แต่แค่อย่าลืมคำแนะนำกับแนวโน้มแค่นั้นเองนะคะ ที่ปิดท้าย อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ ใครอยากลงคอร์ส ใครอยากซื้อ E-book ใครอยากทำอะไรนะคะ ก็ทำเถอะปีนี้เจนมองว่ามันค่อนข้างดีนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าแบบเฮ้ยตลาดหมอดูอ่ะมันแบบ มันจะดีหรอ แบบอ่านไพ่แบบใครๆก็เปิด YouTube ใครๆก็ทำ TikTok อ่ะ เชื่อป่ะ มันมีคนเข้าทุกวัน มันก็มีคนออกทุกวันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นนะคะ หนึ่งนะ สิ่งที่จะทำให้แบบอยู่ตรงนี้ได้นะคะ ดูจากตัวเองแล้วกันนะคะ แล้วก็ดูจากแบบคนรอบข้างคนรู้จักของเจนที่อยู่ในวงการเดียวกันนะ หนึ่งค่ะ คือต้องเป็นตัวของตัวเองให้มากๆนะคะ สองก็คือต้องยืนหยัดนะคะ ในความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนแบบ เข้าใจตัวเองอะ ถ้าเข้าใจว่ามันคือความสุขของคุณ แบบคุณแบบอ่านไพ่แบบคุณหยิบไพ่คุณแค่เห็นหน้าไพ่แล้วแบบคุณรู้สึกดีอะ นั่นแหละมันเป็นความสุขคุณ คุณยืนหยัดในความสุขของคุณนะคะ ทำงานเพื่ออะไร เพื่อความสุขของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเงินมันก็เข้ามาเอง อันนี้คือแบบแนะนำมาหลายคนแล้ว แล้วพูดกับตัวเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเจนทำเพราะว่าเจนรักนะคะ เจนรักแบบไม่ว่าเจนจะไม่มีอะไรเลย หรือจะแบบ ชีวิตจะเป็นยังไง คือเจนจะไม่ทิ้งการอ่านไพ่ เจนจะไม่ทิ้งความรู้ที่แบบ ไม่ทิ้งความรู้ ไม่ทิ้งความยากลำบากของตัวเอง เพราะว่า หนึ่ง เจนไม่เคยคิดเลยว่าเจนมาถึงจุดนี้อ่ะ เพราะว่าแบบเจนต้องเหนื่อย ต้องแบบตะเกียกตะกายขวนขวาย เจนคิดว่าทุกวันคือความสุขอะ ทุกครั้งที่แบบได้ซื้อไพ่แบบทุกครั้งที่แบบได้ไพ่ใหม่ ได้แบบนั่งคุยกับไพ่ หรือแบบว่ามีคนในครอบครัว คนที่แบบเคยกังขาใน skill ของเจน ทุกวันนี้เขามาแบบช่วยอ่านไพ่ให้หน่อยได้ไหม แบบปีนี้นะคะ แบบว่าก็หัวบันไดบ้านไม่แห้งนะคะ เพราะว่าคนที่แบบ คนเริ่มจากคนใกล้ชิดแล้วกันนะคะ ไปจนถึงแบบว่าคนที่แบบเป็นฐาน เป็นแฟน เป็นเขาเรียกว่าเป็นแฟนคลับนะคะ เป็นลูกค้า เป็น เอฟ ซี เป็นคนที่วางใจในตัวเจนนะคะ คือ แบบทุกคนให้การยอมรับนะคะ แล้วแบบว่าให้เราเป็นแสงสว่างนำทางให้เขา <laughs> เชื่อป่ะทุกวันเนี้ย คือแบบคนที่เคยว่าเจนนะ ว่าแบบเออเจนออกมาทำแบบเนี้ย เจนมาเปิดช่อง เจนมาแบบสอนอะไรแบบเนี้ย มาดูดวง มานั่งดูดวงอย่างเงี้ย แบบ มันดีจริงหรอ คือแบบทำไมไม่ไปทำอย่างอื่น มีอาชีพอื่นให้ทำเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย เจนก็เลยบอกว่าไม่อะ มันเป็นความสุขของเรานะคะ เจนก็เลยพูดกับเขา ก็มีคนมาพูดแบบนี้กับเจนอีกนะ ทุกวันเนี้ย เจนก็เลยพูดพูดกับเขาไปว่า ขอโทษนะ มันอาจจะแบบเป็นภาษาที่ไม่แบบไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ คือแบบแล้วแกมาดูดวงแทนฉันได้ไหมล่ะ คือแบบแกบอกว่าฉันทำแบบแกไม่ได้ หรือแบบฉันทำแบบนี้ไม่ดี แล้วแกทำได้เท่าฉันไหมล่ะ แกมาดูดวงได้ไหมอะ แกมาสอนไพ่ได้ไหมอะ แกทำคลิปแบบ อ่านไพ่เหมือนฉันได้ไหม แบบว่าทำคลิปลงช่อง ทำคลิปสอน ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบว่าไปสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นเหมือนฉันนะ ทำได้หรือเปล่า ถ้าทำไม่ได้ก็คือเธออย่ามาบอกว่าแบบฉันไม่มีความแบบฉันน่าจะไปทำอย่างอื่นที่ดีกว่านี้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรารัก เพราะฉะนั้นนะคะ เจนอยากให้ทุกคนแบบที่รักในอาชีพนี้จริงๆนะคะ แล้วแบบ อยากไปให้สุดอะ คือไปเหอะ ทำเหอะ เรียนรู้เหอะ คือแบบ เจนยังไม่หยุดเรียนรู้เลยอะ เจนเรียนรู้มาแบบสิบกว่าปีแล้วอะ ตั้งแต่แบบมัธยมต้นอะ สมัยแบบมัธยมต้น มัธยมปลายอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ รู้จะอยู่กับเขามานานมากจนเจนแบบจะหลักสี่แล้วอะ คือมีความรู้สึกว่าทุกวันนี้เจนก็ยังเป็นนักเรียนอยู่เลยนะ แล้วแบบปีนี้เจนก็แบบมีทิศทางนะว่าเจนอยากจะไปเรียนนู่นเรียนนี่นะคะ แล้วแบบเจนก็อยากจะขยายความรู้ของตัวเอง เพราะเจนยังบอกแล้วว่าความรู้นะคะ แล้วแรงบันดาลใจอะ มันต้องขยับขยายอะ เราไม่สามารถอยู่ตรงนี้ได้แบบ ไม่รู้ว่าเป็นคนชอบเป็นคนชอบเรียนรู้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากเรียนรู้ แล้วแบบมีความรู้สึกว่า เออ อันนี้แหละฉันเจอแล้วแหละว่าความสุขของฉันคืออะไร คือเจนก็ยินดีที่จะแบบเป็นการไกด์ให้กับทุกคนนะคะ ก็คือแบบนะ มีความสุขอะ คือรู้สึกมีความสุขมาก แล้วแบบมั่นใจมากว่าแบบปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย แบบอยากจะเป็นแสงสว่างให้กับทุกคน ก็เลยแบบกลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือตอนนี้ก็ทำหลายช่องมากเลยนะ แต่ก็นั่นแหละก็ยังรักช่องนี้มากที่สุดนะ เพราะช่อง Hidden Moon Reader เป็นช่องแรกที่เจนสร้างขึ้นมา สร้างขึ้นมาเพื่ออะไร เป็นพื้นที่ให้กับคนที่แบบมีความชอบ มีความสนใจเดียวกับเจนนะคะ คนที่แบบว่าไม่อยากหลงทางอ่ะ เพราะด้วยความที่ตอนเราเรียน อันนี้นอกเรื่องเลยนะ ตอนที่เราเรียนอ่ะ สมัยเจนนะ มันไม่มีเทคโนโลยีแบบนี้ ไม่มีอาจารย์สอนไพ่ก็ไม่รู้ใคร แล้วตอนนั้นยังเป็นเด็กอ่ะ ขอแม่ไปเรียนอ่ะ แม่จะให้เหรอ พ่อจะบอกว่าบ้าไหม นะคะ ทุกอย่างเกิดจากการเรียนรู้เองนะคะ ซื้อหนังสือมาเอง คือแบบจำได้เลยหนังสือชุดแรกนี่น่าจะตอนสิบขวบด้วยซ้ำอ่ะ เจนซื้อที่เซียดบุ๊กอ่ะ แล้วก็ ตอนเจนอยู่มัธยมต้นเจนซื้อไพ่พรหมยานแบบคือซื้อแบบเออแบบในตอนนั้นยังไม่รู้เลยมันคืออะไรแล้วแบบฉันจะทำงานกับมันยังไง คือแบบไพ่ทาโร่อะเจนยังแบบไม่มีทุนทรัพย์ขนาดนั้น คือด้วยความที่แบบเราเป็นเด็กอะเนอะแล้วก็แบบเราไม่ค่อยได้ไปแบบพวกคิโนคุนิยะเอเชียบุ๊กอย่างเงี้ยก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีขายนะคะ เจนก็ไปตามเซียดบุ๊กอะเป็นไพ่ที่มากับหนังสือก็มีของอาจารย์ขุนทองนะคะ แล้วก็มีของอาจารย์สังคมอหรินนะคะ คือทุกวันนี้แบบอาจารย์สองท่านนี้นะคะ เจนก็แบบแอบติดตามท่านอยู่นะ คือมีความรู้สึกว่าเจนเคารพมาก คือเขาเป็นรุ่นแรกๆเลยนะที่เขียนตำราไพ่ทาโร่อะแบบตอนนั้นคือไม่มีใครอะแบบรู้จักแค่อาจารย์สังคมกับอาจารย์ขุนทองอะเออว่าแบบ แล้วก็อาจารย์พรหมยานด้วย เพราะว่าเจนซื้อหนังสือถึงแม้ว่าแบบเจนจะไม่ได้เรียนกับอาจารย์นะคะ แต่ว่าแบบหนังสือของเจนน่าจะเป็นแบบล็อตแรกๆเลยอะหนังสือของเจนไพ่ทุกอย่างเจนยังรักษาไว้อย่างดี คือเจนรักรักรักในเส้นทางนี้จริงๆ เจนก็เลยแบบว่ามาเพื่อแบบ สำหรับคนที่แบบจะมีจุดเริ่มต้นเดียวกับเจนอะแต่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ยังไม่รู้เลยว่าแบบตัวเองมาชอบทางนี้จริงไหม หรือแบบบางคนคือชอบแล้วเราอยากไปให้สุดอะคือเจนก็เลยสร้างพื้นที่นี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็แบบปีนี้ก็หวังว่าแบบอยากจะพัฒนาพื้นที่นี้นะคะ ให้ทุกคนแบบว่าเก่งนะคะ มีความสุขกับการอ่านไพ่ไปพร้อมกันนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ใครอยากเป็นนักอ่านไพ่สายฮิลอยากเป็นคนที่แนะนำ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นนะคะ แบบอยากช่วยเหลือคนอื่นนะ เจนจะบอกเลยยิ่งคุณช่วยเหลือคนอื่นมากเท่าไหร่นะคะ คุณก็จะได้รับพลังงานได้รับเรื่องดีๆกลับมาเท่านั้นนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย